โอ้มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ เป็นไงฮะ บรรยากาศของแสงที่ตกกระทบกับ ไม้ของน้าเล็ก มันสวยงามมากๆเลย มีทั้งมุมสว่างมุมมืดนะ มันก็เหมือนกับ ชีวิตของคนเรานะ มีทั้งมุมมืดมุมสว่างนะ หลากหลาย สวยงามจริงๆ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะ นั่งจิบกาแฟกับ ผลงานของตัวเองมีความสุขนะเนี่ย ไม้ของเราที่ เราปลูกไว้นะ ก็เป็น ผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่เกิดจาก การ create ของเรานะ การ create ผลงานออกมาจาก วัสดุรีไซเคิลนะ อันนี้ก็เป็น ไม่ว่าจะเป็น กระติกน้ำนะ กระติกน้ำไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นะ ที่ไร้ประโยชน์ ที่มันเสียแล้ว หลายคนก็จะทิ้งนะแต่น้าเล็ก มองเห็นคุณค่า สามารถที่จะเอามาปลูกกับ ต้นไม้ของเราได้นะ เนี่ยมา ประกอบกันนะเป็นไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะใครอยาก ดูเกี่ยวกับ เรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์พวกนี้ ก็ไปดูได้ฮะที่ ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กนะ มีหลากหลาย ก็ลองไปดูกัน วันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับผม หลายคนอาจจะ หาคำตอบของตัวเองไม่ได้ว่า อยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าความหมายของยูทูบเบอร์คืออะไร นะ ในความหมายของน้าเล็กก็คือยูทูบเบอร์เนี่ย ก็กล่าวถึงคนที่ สร้างภาพทางโซเชียลนะที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะ เป็นวิดีโอเป็น ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะผ่านโซเชียลผ่านวิดีโอ มันก็ยังเฉยๆฮะมันไม่ได้มีอะไรที่มา สะดุดตาสะดุดใจหรือคำพูดนี่คือยูทูบเบอร์ มันเฉยๆฮะนะ แต่ว่า ทุกคนได้รับอีเมลหรือเปล่าฮะที่ว่า คุณคือครีเอเตอร์ โอ้โหมันดูฟังคำนี้แล้วมันดูยิ่งใหญ่นะ ครีเอเตอร์คือ ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ออกแบบนะ ผลิตผลงานออกมานะใช้การ create นี่แหละฮะนะ ทำให้เราแบบ มัน ภูมิใจอ่ะดูแล้ว ชอบใจกับคำว่าครีเอเตอร์นะ นักคิดนักสร้างสรรค์นักประดิษฐ์ผลงานเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น ยูทูบเบอร์หรือว่าครีเอเตอร์ จะต้องเป็นคนที่สามารถ คิดออกแบบผลงานของตัวเองนะ ให้ออกมาได้เยอะที่สุด และดูโดดเด่นที่สุดดูมีผลงานมีคุณภาพที่สุด นะ ถึงจะ ก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้ โอ้โหเป็นไงฮะแสงมายามเช้านี่สวยงามจริงฮะเนี่ยนะ ถ้าใครที่ติดตาม ยูทูบเบอร์ Creator Studio อะไรเนี่ยที่เขาส่ง อีเมลมาให้เราเนี่ยเขาจะสอนเรา วิธีการคิดวิธีการ สร้าง วิดีโอออกมาเนี่ย จะต้องมีการสามารถ create นะ create ผลงานในแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาได้หลากหลายนะ อย่างต้นไม้ต้นนี้ เราก็สามารถที่จะทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้หรือว่า กระถางตัวนี้ได้หลากหลายนะ ได้เป็นหลายๆคลิป หลายคนบอกโอ้ถ่ายแค่คลิปเดียวก็แย่แล้วนะ แต่น้าเล็กก็สามารถที่จะ ทำได้หลากหลายคลิปนะ ในผลงานชิ้นเดียว ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ การรีไซเคิลเนี่ยเราก็ได้อีกหนึ่งคลิปนะรีไซเคิลจาก หม้อหุงข้าวเก่าๆเนี่ย เอามาปลูกต้นไม้นะ ก็ได้อีกหนึ่งคลิป คลิปที่2คือเรื่องของการปลูกไม้มงคลนะตระกูลอโกนิมาสามารถปลูกได้ลักษณะแบบนี้หรือว่าอโกนิมามีคุณสมบัติอย่างไร เนี่ย มันก็ได้หรือวิธีปลูกวิธีดูแลอะไรเงี้ยมันก็ได้อีกสักคลิป หรือการจัดสวนถาดนะการจัดสวนเนี่ย ก็สามารถที่จะเอา พวกสวนเนี่ยมารวมกันแล้วก็จัดเป็นสวนได้เห็นไหมฮะ มันก็ได้อีกสคริปต์หนึ่ง เห็นไหมมารวมกัน เป็นกลุ่มของ งาน creator งาน ศิลปะ หรือจะพูดถึงเรื่องของ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ มันก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหมว่า หนึ่งผลงานของเราเนี่ยสามารถ ทำเป็นคลิป YouTube เนี่ยได้หลากหลายมากมาย วันหลายคนจะตันตรงที่ว่าคลิปตัวนี้ทำแล้วตัวนี้ทำแล้วไม่ทำอีก ไม่ใช่มุมมองของ ในแต่ละ คลิปของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปอีกในรูปหนึ่ง งั้นลอง หรืออีกมุมมองหนึ่งอีกคลิปหนึ่งก็คือ เนี่ยมุมกาแฟของน้าเล็ก มานั่งจิบกาแฟชม บรรยากาศชมต้นไม้ของเราเนี่ย เราก็มีความสุข นะมันหลากหลายมากๆเลยฮะนะ นั้นใครที่ นึกไม่ออกว่า จะทำคลิปอะไรเนี่ย ดูคลิปนี้แล้วลองเอาไปใช้ดูฮะ แล้วจะได้ประโยชน์นะหวังว่านะ หลายๆคนคงจะ ชอบคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกัน ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ